เชิญเชฟป้อมทัวร์ตลาดเพื่อเปิดใจและเคลียร์ดราม่าประเด็นฮอตที่เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานตัวท็อปในรายการ นิวบอย Soi7 ที่ใช้เวลา 15:25 น.ช่อง 7 จะมีการเปิดเผยเรื่องราวของเชฟป้อมที่เคยมีดราม่ากับเพื่อนร่วมงานจะเป็นอย่างไรกันนะ แต่ก่อนอื่นมาดูกันว่าเชฟป้อมมีกิจกรรมอะไรบ้างในวันนี้กันก่อน ช่อง 5 มีรายการ คนไทยหัวใจไม่ท้อ ที่จะพาไปเที่ยวเมืองเพชรพร้อมกับการตามติดเรื่องราวนวัตกรรมของขนมหวานเมืองเพชรที่มี โจ ประวิทย์เครือทรัพย์ทานยาซุ่นที่ 3 ของลุงอเนกที่ไม่เพียงแต่สืบสานเท่านั้น แต่ยังพัฒนาขนมไทยให้น่าสนใจและสามารถสร้างรายได้ระดับร้อยล้านได้อีกด้วย สำหรับช่อง 7HD มีรายการ หนุ่มแท่งอารามทัวร์ที่จะพาไปเที่ยววัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร พร้อมสักการะหลวงพ่อสำปอกงอง และชิมอาหารย่านกุดีจีนมาดูกันว่าจะมีอะไรฟังดีๆ หรือไม่ กลับมาที่นิวบอย Soi7 ที่จะเป็นการเชิญเชฟป้อมทัวร์ตลาดเพื่อเคลียร์ชัดทุกดราม่าร้อนจะมีอะไรขึ้นกันนะ แต่ก่อนอื่นมาดูกันว่าเชฟป้อมมีกิจกรรมอะไรบ้างในวันนี้กันก่อน Workpoint ช่อง 23 มีรายการ หนีเที่ยวกัน ที่จะพาไปปักหมุดที่สุดซานฟรานซิสโกนาตาชา ซึ่งเป็นการย้อนวันวานกลับมายืนที่เดิม มาดูกันว่าจะมีอะไรให้ชมและฟังดีๆ หรือไม่ True for You ช่อง 24 มีรายการ นักรบ 800 ที่จะพาไปดูภาพยนตร์สงครามฟอร์มยักษ์ย้ายที่ต้องดูผลงานกำกับโดยกวนหูที่ถ่ายทอดเหตุการณ์จริงจากยุทธการเซี่ยงไฮ้ปี 1937 พร้อมกับนักแสดงนำมากฝีมืออย่างโอหาว จางจิ้นอี้และหวังเชียนหยวนภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามทั้งในประเทศและต่างประเทศ พร้อมกับการครองแชมป์ BOX Office ไทย PBS ช่องหมายเลข 3 มีรายการ ซีรีส์วิชาทุกขอไข่ทันทคาตพื้นฐาน ที่อีกจะเข้ามาเรียนวิชาความสุขที่มีกิจกรรมอาป่าท้ายคาบ มีการประกาศผลทีมเข้ารอบรายการแข่งขันทีมสเตรนได้รับการคัดเลือกเข้ารอบชิงชนะเลิศอีกเห็นเด็กๆ ประสบความสำเร็จไปอีกขั้น จึงเลยขอแชร์มุมมองของคนที่เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนเด็กๆ รับฟังอย่างตั้งใจ และมุ่งมั่นจะทำโชว์กันอย่างเต็มที่ความสำเร็จนี้ทำให้วินไม่พอใจและพยายามเข้าหา วินเพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินวินปฏิเสธ และยังใช้แอคหลุมโพสต์เรื่องวิชาความสุขที่ทำให้เขาต้องสู อย่าเสียอะไรบ้างมาดูกันว่าจะมีอะไรขึ้นกันอีกบ้าง แต่ก่อนอื่นมาดูกันว่าเชฟป้อมมีกิจกรรมอะไรบ้างในวันนี้กันก่อนจะมีอะไรขึ้นกันนะ มาติดตามกันในรายการ นิวบอย Soi7 ที่ฉายเวลา 15:25 น.ช่อง 7 ค่ะ